นี่เป็นจั่งใด ไก่ห้อม
ขายดีครับ
โอ้โห มื้อนี้ขายดีคักเพิ่นว่า
ใกล้สิหมดแล้วเด้อ
โอ้โห
แล้วแต่บักม่วงแล้วผู้ใดง่วงนอนก็มากินนะจ้าเด้อบักม่วงนี่ถุงใหญ่ใหญ่20
มันติดตะกร้ามาตั้งแต่ไปวัดเหรอ
บาทจ้า
อ่ะ
ซื้อมากับแพงอยู่แต่พวกผู้ขาใช้หลาย
เออ ผู้ค้าใส่หลาย
ขายเอาชื่อเสียงเนาะ
ขายชื่อเสียงเนาะ อยู่ในโรงพยาบาลนี่ขายชื่อเสียง
อืม
ถึงเนาะ
จ้ะ
เอา
โอ้ยหนังถึงเจ้า
คนมาเยี่ยมคนป่วยก็มาซื้อไปกินแก้ง่วงเหงาหาวนอนแม่นบ่ ก็เลยพอได้ขายได้อยู่ มีหน้ำเด้อนี่น้ำก็มี
ก็เมาหมดแล้วล่ะ
บ่โอ้ทำไมมื้อนี้เก่งจัง
จ้ามีข้าวไรเบอรี่นี่อันหนึงโลละ50
ปาโธ
บาทได้อจ้าแซ่บแซ่บเป็นเบาหวานความดัน
่ อือหือ
โรคเกาต์ก็แก้ได้เด้อจ้า
สรรพคุณ
มา
ล้นเหลือเลยนะจ๊ะ
มาดูเด้อจ้าเด้อมาชมมือ บักม่วงกระสอบใหญ่บักเทือดินก็เหลืออยู่สองถุงนี่แหละจ้า
สรรพคุณล้นเหลือ <laughs> โอ้โฮ
กระสอบละ20 บาทเด้อจ้าเด้อจ้าจ้าจ้าก็คนขายเด้อค่ะเด้อมามึงเอาเด้อจ้ากันมาก
แกกับคนขาย แกกับคนขายเด้อ
จ้าน้ำก็เย็นดีค่ะ
อืม
ขน้ำบ่เย็นให้กินฟรีเด้อจ้าเด้อขน้ำบ่เย็นร้านนี้เด้อจ้าเด้อมาซื้อมึงเด้อจ้าผู้ใดมากินน้ำเย็นๆจ้า
มื้อนี้ โอ้ยเนาะผู้ใดอยากกินน้ำเย็นๆก็มากินฟรีเด้อจ้าเด้อมันบ่เย็น
ขน้ำบ่เย็นให้กินฟรีเด้อจ้าเด้อ
มื้อนี้ได้ของบ่หลายบ่คือหมดไวแท้เว้ย
บ่
ได้เนาะของน้อยแรง คันเวลาได้หลายมามันก็ขายบ่ทัน มันก็บ่ได้ มันก็เมื่อยเนาะ
เออมึงนะของมาแล่นขึ้นมึงน้ำมันสิไปได้หมด
แม่น อืม
ก็แล่นขึ้นอีกแล้วมัน420มาแล่นขึ้น205ก็450
โอ้ยเนาะ
มันสิไปได้หม้องใด ได้กำไร 60 บาทเฮ้ย
เฮ็ดบ่ได้ก็สู้ทนเอาแล้ว สู้ทนเอาแล้วหมู่เรา
เดี๋ยวปูนก็บ่มีมาอิหยังก็บ่มีมา
อืม นี่สนาม
มะพร้าวนี่หน่วยละ35 บาทเท่านั้น
สนามโรงบาล สนามโรงบาลสนามหญ้าอยู่ข้างล่าง
ให้พี่น้องเอ้ยมามึงบอกพร้าวนำกันเด้อจ้านี่หน่วยละ35
<laughs>
บาทเด้อจ้าเด้อเนี่ย
ไส บัดติโธ
35 บาทเพิ่นซื้อมาหน่วยละ5บาท 6 บาทเด้อจ้านี่เขามาขาย
เกษตรกะปานนั้น บักพร้าวบ้านนอกบ้านนาแพงปานนี้ก็ดีตั่ว
จ้า
ถึงมันแพงแต่พ่อค้าคนกลางเอามาบ่
35บาทเด้อจ้าเด้อนี่ เออ
อยู่ในต้นบ่แพงแม่นบ่
บ่อยู่ในต้น5 บาท6 บาทเพิ่นมาขายผู้ขาย35 บาทจ้าในตลาดเด้อจ้า
จะแม่นน้อยเนาะ
คันบ่เชื่อแม่ค้าก็ลองไปถามมึงเด้อร้านเขาขายบักพร้าว
ว่าที่โตหน่วยน้อยส่ำนี้ว่าซั้นว่า 10 บาทก็ไคแหน่เว้ย
เอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยก็บ่เคยพ้อหน่วยละ35 บาท
อ้อเออๆแพง
เมื่อวานก็ถามเขาอยู่ก็บ่เอาบัดมื้อนี้ก็ว่ามันสิมีไม้อันหน่วย20 บาทให้มอไซค์วิ่งไปเอาก็คือเก่า
โอ๊ย คือเก่า คือเก่า คือเก่า
มีต้นแล้วว่าสิได้ความจริงเด้อขายเอาบักพร้าวนี่รวยโลด
อืมข้างนอกจ้ะ <laughs> นี่ขายลอตเตอรี่คือกัน ทางนี้ก็ขายลอตเตอรี่คือกัน คนเฒ่าเลามาหาหมดหาหมอจ้ะ อยู่นั่งเต็มเลย คนเฒ่าหาหมอ จ้ะ ลอตเตอรี่ยายเด้อค่ะเด้อ นี่ลอตเตอรี่ยายเด้อ โชคหมานอาจจะเป็นของเฮาเด้อนี่ ลอตเตอรี่ใหญ่ แผงใหญ่เด้อค่ะ ลอตเตอรี่ ขายอยู่จ้า ขายอยู่ทุกมื้อจ้า อยู่โรงพยาบาลสีขอ ขายแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันธรรมดาบ่ได้มาเด้อ วันธรรมดาอยู่หน้าโลตัส เพราะว่าวันธรรมดานี่โรงพยาบาลบ่มีคนเลยค่ะ แต่วันจันทร์มื้อนี้ยังคนน้อย คนน้อยเดียว น้อยเดียวจ้ะ มีแต่คนกว่านี้จ้ะ คนน้อยเดียว บ่มีคนหลาย โอ้ ย่าพาผมมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อ ว่าจะได้เห็นคลิปที่ถ่ายใหม่ๆ เบิ่งนะจ้า คลิปนี้ก็คือขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ
เข้าแล้วอยู่เสียตา